ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับอ้ายใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสมศรีที่เคยไปกินลาบงัวนำเฮา ไอ้หนุ่มผมยาวที่กินลาบงัวนำเฮาอยู่ดอนปู่ตา กับอันนี้ผู้ใดล่ะนี่ หันหน้ามาเบิ่งดู เฮ้ย ตกใจ เฮาสิไปหยังไอ้บ่าวสมศรี
มาหาซื้อเนื้อมาเฮ็ด
หาซื้อซี้นมาลาบ กะถือว่าเป็น ครับ สวัสดีครับ กะถือว่าเป็นบุญของบ่าวมีละกันพี่น้อง ผมว่าสิไปซื้อเนี่ยในอำเภอ แล้วก็คือพ้อในอันปุ๊บบ่าวมีก็อยากกินเนี่ยเลย เลยมาขอเพิ่น เพิ่นเลยสิเลี้ยงพี่น้อง ก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าของฟรีบ่าวมีบ่มีปฏิเสธดอก เอาไป อีกจักกิโลครับ ฮอดอันอำเภอ ฮอดหม่องเขียงซี้นนี่อ้าย
5 กิโลพ่อ
5 กิโลบ่ อ้าว แม่นบ่ ไปอำเภอไชยมูลมัน 9 กิโลเด้
เก้าพุ้นละ
บรรยากาศสองข้างทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้าบ้านบ่าวมีจวดพี่น้อง
ตลาดว่าซั่น
ไม่เขียงซี้นมันสิอยู่ไอ้แถวเซเว่นนั่นล่ะ
เซเว่น
เฮาสิไปหาเขียงไอ้นี่บอกว่าเขียง มันมีสองเขียงคือสามเขียง มันมีสามเขียงพุ้นที่หน้าโรงพักก็มี
อ๋อ
สายที่บอกว่าให้บ่าวมีไปรีวิวโรงพัก เอาไปทีเดียวเลย ไปซื้อซี้นแล้วก็ไปรีวิวโรงพักทรายมูลเลยพี่น้อง
ไปแห้ง
พระคุณเจ้าก็บิณฑบาตพอดีพี่น้อง บอกประมาณ 6 โมงเช้าเนาะครับเนาะ บ่าวสมศรี
ครับ ประมาณครับ
ครับ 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 อ้าว ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง คันว่าจั่งซั่น มาพอออกไม่ออก บรรยากาศทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ 6 โมงเช้า ครึมๆ อ่ะ ถึงแล้วพี่น้อง เฮาไปเรียกเอารถ มันมีสองเขียงติดกันพี่น้องผม นั่งรถเก๋งมา เข้าอำเภอแล้ว กับบ่าวสมศรี สปอนเซอร์ใหญ่เด้มื้อนี้ ไป เฮาไปเบิ่งเขียงซี้นนี่เขียงหนึ่ง มันมีสองเขียงเนาะครับเนาะ นี่เขียงหนึ่ง แล้วก็อยู่หน้าเซเว่นเฮาเป็นเขียงหน้าเซเว่น ปกติบ่าวมีสิมาเขียงนี่ บ้านนี้เขียงหนึ่งอยู่พุ้นพี่น้อง นี่เขียงแรกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขียงหนึ่ง บาดพุ้นอีกเขียงหนึ่ง อยู่ที่ว่าเฮาสิเอาเขียงใด เดี๋ยวสอบถามทีมงานกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายซื้อซี้นเนี่ยครับ เอานี่ครับ เอาจักเท่าไหร่ 200 บ่ เอาโลหนึ่งล่ะครับ มีสันอยู่บ่ เอาสันนำแล้วก็ เดี๋ยวเราบ่มีมั้ง สันมันปึ๊บแล้วก็มีหม่องติดมันบ่ครับ หม่องติดมันนำจักหน่อย เขียงนี่เป็นเขียงประจำของบ่าวมีเลยนี่ เขียงเนี่ยแม่ขวัญเด้อครับเด้อ อ้ายใหญ่เรา ปกติอ้ายใหญ่เรามา เขาได้สัน เขาสิหาหม่องติดมันไปจุนำ เขียงใหญ่ๆ หน้าเซเว่นพี่น้องผม กับทีมงานเฮา บ่กินดิบบ่ได้ ยามมื้อเช้า เช้าๆ จังซี่นี่ เห็นบ่ พระคุณเจ้ามาบิณฑบาตแล้ว จัดไปพี่น้องผม กับเขียงซี้น เขียงซี้นแม่ขวัญ เฮาสิเอาต้มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ซบละ 50 ก็สิเป็น
310 บาท
310 บู๊ ต้มใหม่ๆ ฮ้อนๆ ลองเบิ่งพี่น้อง ทุกส่วนของงัวสิลงมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเฮาไปใส่บีเพิ่มเนาะครับเนาะ มีบีบ่ครับอยู่นี่ บ่มีเห็นบ่ เดี๋ยวเฮาไปจัดเอาเองก็ได้ ไปพี่น้อง เขียงเนื้อเขียงนี่ โอ้ย ว่ามีกินมาเป็น 10 ปีแล้วเด้ เอาตามหลักกินมาเป็น 10 ปีแล้ว ขาใหญ่ๆ จังซี่เลยพี่น้องผม ไปพี่น้อง มีเฮ็ดกินแซ่บๆ เฮาบาดนี่ ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านเรียพร้อมด้วยทีมงานบ่าวสมศรีเนาะครับพี่น้องเนาะ อาเจจอยของเฮา คุณพ่อสอ แล้วก็โกเมียด
เอาไปเนี่ยเกาะลาบเนี่ย ลาบเนี่ย
อ่ะ ไปซอยลาบ ซอยลาบ ซอยจุแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ลาบสำเร็จเฮา อ่ะ อ่ะ จัดไป
นายเนี่ยมันก็โป่งเนาะ มันบ่คุย เอา ไป นี่
ไปกิน ซอยงามๆ โลดเด้อคุณพ่อเด้อ เฮ็ดใจเย็นๆ เด้อ เฮ็ดใจเย็นๆ เฮ็ดกินแซ่บๆ อย่าฟ้าวอย่าฟั่ง
ครับ
เอาจัดไปพี่น้องผม
กินน้ำครับผม
เอา ผู้ใดมัก
นี่ก็ไป บักพริกจึ้มไปบานเบ้ย สุดยอด
อันนี้ไม่จุดเนาะ
หมดปลาไหล
อ่ะ
เจ๊มันบ่เด้อเว้ย
ใจเย็นๆ โลด เฮ็ดใจเย็นๆ บ่ฮู้มาห้างเสียดายซี้น เฮาอุตส่าห์ไปเอามาแต่อำเภอนี่ล่ะพี่น้อง มาฮอดเฮากะจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินกับทีมงานเฮา ต้องขอบคุณบ่าวสมศรีล่ะครับ เพิ่นพระเพิ่นดี เพิ่นขลัง มีผู้รับต่อไปประมาณ 600,000 ได้ 600,000 ได้พี่น้องผม
หาบอกว่าเป็นโฆษณา
ก็ต่อคันสนใจของดีของขลัง ของดีมีอาคม ก็ติดต่อบ่าวสมศรีมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อบ่าวสมศรีมาได้ เอาจัดไป นี่หยังเสียวสินี่มาบาดนี่ มันบ่กินเด้พี่แม่มัน
บ่เอาว่ะ
เอามา เอามา เฮ้ย นี่ล่ะไปเฆี่ยนงัวให้คนก็ย้อนจังซี่ล่ะ
จักล่ะ จักคนเนาะ มันก็ดูแลเฮาคือกัน ว่ามาอยู่ จัด
เฮาสิลาบนำ เฮาสิจุนำพี่น้องผม
หวงกะดิ หวงกะดิ แพงให้แพงที่ พุ่นพุ่น
บ่ได้จุมา
จุลงไปบัด จุลงไปบัด
ผมบ่ค่อยกินดิบ
ลองเบิ่งดู น่าแซ่บ
เอาตอนโพๆ นั่นล่ะจัด ตอนใหญ่ๆ ใส่เบิ่งตอนนี้ดู เออ นี่ล่ะเจ๊จ้อยมักตอนนี้ จัดไป
แม่นครับ
นะ
จัดให้ครับผม
เอาบ่วงมานำให้เด้อ
ไอ้บ่วงอยู่ไสล่ะ
มีบ่วง บ่วงเลย
บ่วงฝาดบ่วง
อ้ายกินไปนำ นี่ไปนำโลดครับ
ครับผม
เอากินไปนำ เดี๋ยวน้ำลาบให้พ่อใหญ่หนอง พ่อใหญ่หนองฮู้สูตรบ่าวมี ฮู้อยู่บ่ว่าอีหยังแหน่อยู่ในนี่ ก็คือคนลาบเลย แล้วก็ใส่เลือด
แล้วกินน้ำ
บ่ทันได้คนเด้นั่น
แล้วกินน้ำก่อน
บ่ทันได้คนเข้ากันเด้
หนาวเนาะ น้ำแดงของจริง
นะ
ปีใหม่ครับ
จัดไป อย่าไปหาลิ้นเต็มปานนั้น เฟียด ผู้จับก็จับบาดนี่
มาพ่อใหญ่แดง มาจุ พ่อใหญ่แดงมา จุ จุ
เดี๋ยวเราก็กินได้มันนี่แล้วกัน
นั่งสะพานเลย ย่างด้วย นั่งสะพานน่ะเป็นประธานได้ไหมล่ะ
นะ กินนำกันแซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง
มันจะพักย้อมมากลับเลย
ที่ใส่อะไร ก้อนเนี่ยนี่
ใส่ตอนนี้ให้นำเนี่ยเด้อ เออ 30 ใส่ตอนนี้ให้นำ
นี่แหละเป็น
ตรงบางๆ ตัวนี้ต้องบาง
ๆ ยำบ่แหลกกับไข่
นะพี่น้องผมกินนำกันม่วนๆ ซื่นๆ คันมาพ้อกันมันก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องผม บ่ต้องคิดมาก บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง กินนำกันแซ่บๆ เลยพี่น้องผม
ตอนนี้ครับ ลองสักวัน ปีใหม่มันสิเมา
ข้อยบ่ทันคนซ้ำเด้แจ่วนะ ข้อยรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ว่าบ่คนนะ
โอเค
เดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก่อน
ครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวลาบกินแซ่บๆ อย่าฟ้าวอิ่มก่อนเด้อ้าย กินไปอิ่มก่อนบ่เป็นสาดเด้ ต้องทาลาบดีๆ นะก่อนได้ไหม เอาเฮ็ดใจเย็นนวลๆ ซอยใส่ เพราะว่าลาบบ่ได้มีขั้นตอนอย่างอื่นแล้ว เทน้ำลาบใส่กับคนโลดนะ มันก็จบแล้ว อ่ะ ชิ้นงามๆ พี่น้องผม
ใส่ลาบกัน
แม่น ติดมันใส่ลาบแซ่บ
เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เป็นกิโลพี่น้องผม ล้างดีๆ แน่ล่ะแม่จ้อย
ไปออนซ่อนอยู่เลยมาบวง
กินบ่ได้เด้ แจ่วบ่ข้นเดี๋ยวนี้ ชูรสก็อยู่ ข้าวคั่วก็อยู่ใต้พี้
เอามาใส่หน่อย
ยังกระจัง
เดี๋ยวคนแจ่วให้เพิ่นก่อน น้ำลาบบ่าวมี ให้เสียชื่อบ่ได้เด้
สร้างเลย สร้างพระเอกเลย
เอาคุณพ่อ คนเลยเฮา มันต้องคนให้ฮู้ว่าเออน้ำลาบสูตรบ่าวมีมันเด็ดส่ำใด
ครับผม
มีกับ
มันสิว่าบ่าวมีพูดน่ะตุ้ยตุ้ยเห็นบ่พี่น้อง
ห่วย เจียวเพียเจียวหยังก็เป็นสุดยอด
แม่นติดมันซอยออกมาเออให้เพิ่นจุเจ๊จ้อยมาคือหยังนี่
จารุนี่
เมื่อนั้นเขามึงว่าจะพาเขามาถ่ายรูป
วัน
ใช่ครับ
ต้นบกยางเขาว่า
เขาว่าหยังเขาว่าแม่นเจ้าอยู่ซั่นบ่
เขาว่า ไปยืดพายปลาเลยแกปลาตาม
อืม อืม
ผมบ่อยากเหลือมาว่าอยาก
บ้านที่ว่านู
ปัดเอาหมองติดมัน
ทิมใจ
กินนำกันนี่หลายเนี่ยเดียงยับเอากันได้ผู้ที่ว่าฟังละสามพอดีเลยมันจัง
เราไม่ได้บอก
อืม
อ้าวมาบอกว่านี่ดี
มันก็ซอยมัน
นี่ครับผม
อืม
มาไว้แนงทางพี่เพิ่น
อย่าเลี้ยงหลายเราเจ้าตัวเจ้าเด้ข่อยหมายถึงผู้อื่นน่ะเพิ่นได้อยู่ดอกแต่ว่าเจ้าสิบ่ได้เรื่องจริง
เอาบ้างเนี่ยมากินกับลาบมีบ่แล้วกัน
นี่หยัง
เดี๋ยวลาบข้าวเดียวเดี๋ยวลาบข้าวเดียว
ก็ตัดเอาเลยจิบก็ได้
อืมอ่ะ
ว่าดิก็ไปนำเข้าไป
ไม่ได้ยังจุ
บ่จับอะไรเราบ่ทัน
พอแล้ว บาดจังซอยจุ
ครับ
ซอยจุเฮาเฮ็ดลาบก่อนแหละใส่ละแนวคนเฮาไปใส่ละ
บวง
ก้อนเนี่ย
อ่ะนี่แหละครับเฮ็ดลาบมันง่ายๆคู่มือนี่มันยุคใดแล้วบ้ามีคิดคนมากบ่แม่นง่ายๆเด้ พูดเห็นว่านั่น
หั่นหัวหอมลง
อย่าลืมเลียดนำเด้อหั่นอยู่ครับหั่นอยู่
สิกินบ่ยัน
อืม
ปลาไหลมันสุกสักวัน
เอาหัวหอมลง
บ่มันสุกสักวันมันสุกบ่มีว่างูสิมัน
ต้องใส่เอา
บ่
คอยคนไป
ว่าให้มากิน
นี่เลียดใส่อีกเนี่ยเป็นหยัง
เข้มไปใส่เข้มครับ
อืมบ่เค็มแก้วพอดีอยู่ใส่ลาบไปสิพอดี แต่ว่าในนี่อาจสิเบิ่งเข้มเนาะเข้มบ่ายแก้ว
พอดี
พอดี
เอาให้มันกินอยู่ว่ะ
ละซอยผักใส่เลียดแซ่บเลยบ้ามีรับประกันว่าบ่ต้องปรุงเพิ่มพี่น้อง บ่ต้องปรุงเพิ่มเอาเลยนะ
ว่า
ครับ
แป๊กพี่
ตัดเอาเลยนะมาว่างไว้ คือเก่าจัดไปใส่ผักใส่หญ้าไปบาดซอยห่างๆก็ได้ดอกบ่ต้องแมนรุ่นนั่นเลย สุดจัดพี่น้องผมบ่เสียเจ๊จ้วยบอกปล่อยไอ้เจ๊จ้อยบอกป่วยถ้าลาบก็ได้เด้อใจเย็นๆบาดลาบแล้วเนี่ยน้องยับเอาในเด้อให้เนี่ยแดงนางฟังนั่น
เดี๋ยวว่ามันบ่
บัดเสียเลิกซอยจุอันใดวะครับ บ่ เอาบ่กินข้าวเหนียวบ่ โอ้โหแก่มัดแก่มัด
อะไรมันอย่าง
ใส่ลงไป
เหม็นอยู่บ่
พ่อ
เอาเลือดบ่เป็นหยังนี่บ่เหม็นคือปีดิ
เอาละมัดไว้อีกบาทนี่
มันแดงโพด
เอาแดงซ้ำนะเอา
เอาพอดีละแซ่บ
จังซี่เนาะ
เจ๊เจ้าก็ได้เอาจูเข้าไปใหญ่ๆ
ลาบ ลาบยโสแม่นลาบยโส
มุมเข้าไป ดีเลียลงไป นั่นละต้องลึด
นี่
ห้ามค่ายเด้เจ้า
ลาบยโสของแท้ คันก้อยบ่ใส่เลือดเขาเอิ้นก้อย
จัดไป
มันคนละสูตรอยู่ดิ ลาบเพิ่นใส่
โอ้ยคน
เนื้อเอ้ยใส่
โอ้ยลาบงัวยังมื้อเช้าสิ้นเต้นตับๆพี่น้องกันบ่แซ่บป่วยเด้ อ้ายใหญ่อ้ายใหญ่ลืดน้ำลายแล้ว อ้ายใหญ่ลืดน้ำลายแล้วลองซิเบิ่งไอ้สมศรี
เดี๋ยว
โอ้ยก็ใจเย็นๆแหน่ผู้ลิ้นเราก็ได้รถเลี้ยงลิ้นเลี้ยงลิ้นทีเดียวนี้
ว่า เยตน
มันสิไล่ตัวนี้หยังมันบ่ไอ้นี่เจ้าของสิก็มักอย่างเดียว
ข้าว ข้าวข้าวมันข้าว ว่า นี่คือ ข้าว ข้าวโพนเนาะ ข้าวหอดเขา ข้าวหางยังบ่เว้าเชื่อ ไอ้ตั้ง
ปวดว่าครับ
บ่อยากมีแต่จิตเขา
ใส่เบิ่ง ให้อ้ายใหญ่เราซิมเบิ่ง
นี่กัน เดี๋ยว คือว่าก้อยคือบ่ใส่เลือด คันลาบเขาใส่เลือด
เอาอ้ายลองเบิ่ง
ลองมึงครับผม
อ่ะ
เอาคำใหญ่ๆจักบาทดู
นั่นละตุ้ยไปเบิดโลด
โอ้ยไงบ่ไหวดิ บ่ กินไม่กินกันไม่ โอเคครับ
ซื้อแล้วซื้อละ
นั่น
เยอะเจ้าครับผม
บ่ได้ย่องแม่นบ่
ว่า
เอาเยอะจริง
เรื่องกินเรื่องกิน
ลองว่าบ่แซ่บเบิ่งดูเจ้า
โอเค
ก็สิได้มาเหยียบเฮียนหลังนี่
เขียงถือมีดไปใส่บ่
เป็นเนี่ย
เดี๋ยวหลังเฮียนหลังเฮียนก็จะสิเอาไปเมียน
สิไปเก็บไว้
เอาบ่ซอยบ่นั่น
จักแล้วยายแดงสิซอยจูบ่ซั่น
เออ มีดว่า
ซอยจูก็เอาไว้
บ่
เอาไว้ก็ได้บ่เป็นหยังดอกบ่เสียหาย
พอจะไปเมียน
เออไปไปไป
เฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะแซ่บกินครับกิน
นี่ ไม่รอกแข็งเหมือนกินเนี่ย
บ่ค่อยกินดิบแต่ว่าแซ่บ
เอาจุนี่มันจังแซ่บติดมัน เอา เอา จัดไปพี่น้องกับทีมงานเฮา
น้า ที่ไม่เหลือว่าขนมมือไป
สิไปขุดปูตีให้ไปนำได้บ่
ไปเอาไปอยู่
ไปไปบ่ไปน้องการขุดหม่องใด
ก้นนี่นะครับ
โมคนนะครับ
หาคนละหูอยู่
คันผู้ว่าไปนำสิให้ไปบ่
ไม่ไปย่านหมูบ่มีหวย
ไอ้สมศรีนี่แหม
เบ้
เมื่อนั้นเจ้าคือแรงก่อนเล่าเอา
ย
เมื่อนั้น เมาแน่เลยผู้นี่รวบกว่าได้สมศรีสิกุมไอ้สมศรีฆ่าสร้าง
เอ้ยบอกไปแล้ว
เฮ็ดไปทั่วได้เจ้าเจ๊จ้อย เอาจริงบ่จริงเอา
กูไม่รักกูไม่เคยเห็นหน้ากูไม่เคยเห็นหน้ากูไม่เรื่อง
เอา
กูมักใบผู้ชายกู
บ่มักบายผู้ชาย
มักใบ
มักจังไดก็เอาไป
กูมักใบผู้ชายหมอแล้วมันแพงเรื่อง
หมอลำไข่อยู่ คุณถึงน้ำยามาแล้วพี่น้อง
กินน้ำครับผมกินน้ำครับผม
สบาย
ใช่เลย ผมยังแดงฮะ
เดี๋ยวเขาลงสู่ก่อน
บ่เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวบอกคือเอาพี่น้องครับผม ท่านควายเพิ่นบ่ใช่เรือ
ซอย 30 กีบเจ้าคือซอยต้อนลาบได้กันเจ้าว่า
ใช่เรือเพิ่นเอิ้นลาบครับผม ครับ ครับผม พอตอนนั้นครับผม
เจ๊จ้อยเพราะอะไรซอยตอนใหญ่กันเจ้า
ว่าจัดให้ครับผม ว่าโอ้ย คำนี้สุดยอด
บ่แซ่บป่วยหน่อยเนาะ
แซ่บ
บ่แซ่บเลยเบิ่งแล้ว
แต่ว่าบ่ถ้าบ่เคยกินดิบก็ยังว่าแซ่บอยู่
ไปบ่เค
น้ำลาบไปมันต้องดังไปทั่วโลกอ่ะ
ยกินดิบนะครับผม แซ่บอยู่วะ
เขาติดตามอยู่ว่าจะมาไทยแก้วบอกอย่าง
เจ้ากูจักวะอย่า
ผู้ใด
ฮะ
อย่าว่ากินบ่
เห็นว่าคนติดตามมาไทยแก้วบอกอย่าง มาฝรั่งเนี่ย
คนเมืองหลายแสนแล้ว
พูดได้ว่า
ฮะ
โอ้ย
คนคอมเมนต์นั่นบ่
เออ
ว่า
คอมเมนต์ว่าถึงดี
จะถามว่า
ฮะ
เขาเป็นเจ็บ
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเจ้าดอก
บ่จักเด้อ
ก็บ่แม่นเจ้าว่าเจ้าก็เว้าไปเนาะ
โอ้เม็ดพร้อม ก็หังหมดแล้ว
ใจนั่นนี่ขายน้ำแข็งปั้นเส้นทางเลย
เขาว่าคนละอันคนละปอน
ย่าเนี่ย บ้าน มันถามอีลูกสาวอีหลงมันผู้ใดผมไม่ยาว
ว่า ครับแซ่บครับผม
ย่อยขาบางย่อยขา
มันว่าผู้ใดบัด
บ้าน มันเป็นที่ใจ
ผู้ใดสร้างในบ้านเฮา
ว่า
บ่แม่นล่ะเนาะมันเจ้าจังได๋หาบ่
ฮอดทั่วโลกเนาะ
แล้วมันยิงแม่ยาไปหาเฮ็ดยิบนำกันดึกๆกระทือกลุ่มตอนตัว
บ้าน บอกไปคุม
เพราะว่านี่โอ้อีหลีนี่โอ้
คุม ละ ว่ามันเป็นผู้ใดใจ
บ่จักบ่มีดังทั่วโลกเขาว่า
มันถามอีปุ๋ยถามอีปุ๋ยว่า
โกเมดเขาดังฮอด
บ้าน ใช่ใช่
อเมริกาโอเดีย
ว่าบ่แมนเขาว่าบ่แมน
อ๋อบ้านนั้นสร้างจากโยเอาครับผม กิน บอกทั่วไป ห้าดังห้าเด่น
ผู้บ่เคยโดนกลุ่มมันก็อาจสิบ่จักนะ
โว้ยคุม มันคุมหลายไปทุกคน
โอ้ยมันสิเว้าถือใจเว้ย
นั่งเอกก็ดีนั่งเอกก็ดี
เอาเดี๋ยวคันเจ้าเมาเราเมาไปอยู่บ้านนำกันเนี่ยเจ้าคิดว่าไผสิกุมไผ
อ่า
เจ้าเมาเราก็เมาไปพ้ออยู่กันอยู่ในป่าเจ้าเป็นกระสือเราเป็นกระหังอย่างเงี้ย เจ้าว่าไผสิกุมไผ
พ่อกันเนาะ
คือดีๆก่อนตอบ
จับว่า
กูเลยกูก่อน
เจ้าใจครับผม
สิกุมแล้วมีการกุมกันเกิดขึ้น
อาจารย์จะปอกแป๊กแล้วผมหรอครับผมอยู่ว่าขึ้นว่าที่กลุ่มนี่แหละพ่อ
ว่าความจริงความที่ไม่ใช่จอย
ว่าอีหลีครับผม
อ่าว่าคำนี้คำหนึ่ง
ครับ
กำเด็กกำนันยิงระวังตัวแล้วเจ้าเลยนี่หรอ
เอาใช้เข็บเย็นตัวไหนพอดีก็ตัดทิ่ม
บ่ตัดดีทางนี่เฮ็ดบ่เคยตัดความจริงความจริง
กินครับผม เนื้องัวครับผม พ่อตะน้องบ่าวสมศรี กับเจ๊จอยนั่งแยกไข่
คมเนาะ
ไอ้สมศรีเจอว่ะ
บ่สมศรีบ่เจอ บ่เป็นหยังสมศรีเป็นหยังครับผมคุณ
โอ้ยบ่นั่งกัน โอ้
โอ้ย
หนังออกกันร้อนหนังนั่งอยู่นะเจ้าหนังเนี่ยยังนั่งหันเอาเลย
มากินมาแม่
กำลังหุงข้าวอยู่
เด้ข้าวเหนียวนี่เด้
บ่
เย็นรถ
บ่ว่าบ่ว่าฮอดย่ายพุ่นละ
กินข้าวเจ้าดิ
นี่อย่างร่างขึ้นเบิ่งก่อน
ชิมชิมลองมือครับพี่น้องครับผม
กินข้าวเจ้าดิก็ยังว่า พาเขาสุกซื่อดิ
ทอดไข่บ่ครับ
เอาว่าท่านสุก
ชิมเหมือนกัน
เบิ่งใส่กินครับพี่ครับ
มักจุ ยังมาใส่
เดี๋ยวยังซอยจุเสียงมาซอยจุเข้ามา
เฮ็ดรอบใหม่
จุน้ำลาบน้ำ
นั่งเหยียบไข่นี่
น้องเลยอย่างเดี๋ยวหามาให้
นี่นั่งเหยียบขึ้นกันฟันกันตายตายเลย
กินง่ายห้องกินเขาเศร้าๆม้วนๆฟ้าครึมๆฝนกับลิ้นพี่น้อง ฝนลิ้นที่เจ๊จอยเอามาขึ้นฝนลิ้นเตยแล้ว
มันบ่ มันขึ้นมันฝนตกมา กูว่ากูนอนอยู่ฝัน ผมแป๊บมันมันมา กูว่าฝนตกมันขึ้น
ตกตก
กูคิดว่าฝนตกมันขึ้น
มันพอมันเรื่องว่ามันบ่ ว่าซ่า
ครับผม บอกยังก็บ่บอกดอก
มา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 
กูว่าฝนตก
เชียงมาซอยใส่เจียวหน่อยบ่เนี่ยเดี๋ยว
เออบ่ย่างกูถ้าเขากูสุกก่อนเอา
บ่เออเอาเอา
เจ้านี่
ครับโอ้ยปลาไหล
เจ้านะ
ฮะ
เบี้ยดีตัวมันเขาจะเขาจะสิปรุงเข้มข้นเลยดิให้เฮาเลยดิ
กูว่าฝนตกหรือมันลิ้นผม
บ่จักใช้คลิป
มัน
ใช้คลิปดิ
ถ้าว่าเขามีฟันจะลิ้น
โอ้ยฟันอย่างนี้นั่นเองกูฟันกูตายดิ ว่าแสดงกันนี่ว่าพี่ภาษาตอนกูตาครับผม ครับผม
ยังก็มีมีดฟันว่าเอาสามอย่างแล้วเป็น
หัวจะรอปากว่าครับ
โอ้ เจ้าแยกชันบ่ยัน
จะรับให้เราบ่
น้ำข้านเว่าดูเดียวกูมาคนเว่าดูมาคนเว่ามาก กินไป
ใหญ่เราอีกเลยเนี่ย
รอขวดนี่มันมีอีกคนนึงมา
เราข้างน้ำเย็น
ใหญ่เราอีกเลยเจ๊จ้อยนี่บ่ได้ดิเราสิ ก้อนตีหัวผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ว่าเรามันคันผู้นี้เรามันสิกลุ่มคันก้อมีดมันสิกวนเราตีหัวมันแปลว่าจังได
จังได
บ่จักสิก็นั่งเอกข่อยเนาะ ข่อยเมาปานใดยังพุ่น ครับบ่กินน้ำครับผม
ลิ้นตำนั่นล่ะมันยังบ่
แม่นครับถูก
เมาไว้
เอาเว้าผู้เดียวข่อยเว้าผู้เดียว
เขียดพี่น้อง
เห็นผีบ่เห็นผีบ่เอาเว้าตรงๆเห็นผีว่าซั่นพี่น้อง
ครับผมครับผม
ครับผมครับผม
เห็นผี
ครับผม
ว่าเดี๋ยวแหลงมาอยู่ที่ไหน
โอ้เอาเหียมาว่าเอาผีน่ะ เอาเจ้าคือใจแท้
นั่งว่าไว้กลางทางรถไปสั่งมาตายตายมันกินยิ่งใจอยู่แบบมันส้มส้มมีปุ๋ยตายพอดี
ครับผมอยู่ผู้เดียวเลย
สามสี่
ยืนกิน
เขาครับผม
ระวังเลย ลงจีก็ว่าก็คือเลยอ่ะ
มากูจะฟ้องมึงเลย ก็ว่ามึงก็ตัวตลกคือเขาว่ามึง
ว่ากัน
ข่อยเฮ็ดตลกคือบ่
ว่า
คืออยู่บ่
ว่ายังคือว่า
เอ้า เป็นตัวตลกไปอย่าง
ว่าให้บอกคือ
นั่นคือได้แล้วพ่อ
เจอเจ๊จ้อยเว้าความจริงเข้าไปเป็นจังไดล่ะ
กินเหล้ากินแป๊กท้องแป๊กเขาขอจะกินเมา
บ่แม่นดอก ก็บ่เสียดอก เจ้าสามเป๊กล่ะ
เตียงไว้อีกต่างหาก
ว่าเรื่องผมว่าคุณเมาผมเศร้า
เอาเมียป๋า เมีย เมียมาผัวใหม่พ่อ จบ ปัด
เจ้า เจ้า
แก้เก่าพอดีพ่อ
ต้มพี่น้อง
แห้งบ่กิน
ต้มสดๆ มันดีจังซี่อ้าย ต้มข้าหม้อ มันแต่กี้บ่ได้เข้มข้นกว่านี้ บ่สิปรุงใส่พริกใส่อันนั้นนี่
อันนี้เขาต้องมาปรุงเองมัน
ไปธรรมดาอยู่ดอก มันเปรี้ยดีของลาวคือต้มมันเปรี้ย อยู่เถียงหน้าเซเว่นครับ นู่น เถียงเซเว่นแล้วก็สิ้นก็พากันไปซื้อเอาหั่นล่ะ
8 โมง
ไม่เลย แล้วกินน้ำ
กินไปเรื่อยๆ 2 โมงแล้วเด้นี่
ผมสิได้ไปเฮ็ดธุระอยู่
โอ้ย จังไป จังไป มันกันข้าวหนึ่ง กินดึงสโตกไปเรื่อยๆ
ไม่ได้หนาวค่ะ ปีใหม่
ว่า หยุดมีดฟันพ่อ แกพูดอยู่กับพ่อ
ฟัน
คนเดียวเดี๋ยวมันจะฝุ่นแหละ
อัน โอ้ อยากจุกคำใหญ่ๆ บ่ครับ
จุบ่
เออ เพิ่นอยาก
คือว่าจุนะครับ
มันเลียดหัวเลย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เจ็ดครับผม
เพิ่นสิได้ดอก
พ่อน้อง
ต้องจัดการ
มันเลียดมัน
อยากกินอันนี้ เอา เจ๊จ้อยจัดไป
เออ ฟัน
เป็นหยังต้องฝาก
มีเมียอยู่
บ่ บ่
บ่มี
มีหยังนี่กินเลย
เขาล้างแล้ว
แม่มันยัง
เขาล้างแล้ว อย่าถือมือเจ้าของพ่อ
เพิ่นเฮ็ดมาพอแห้งเลยจ้ะ
นั่นละ
ว่า
จัดลงไป
ว้าย เจ้าไม่เกี่ยวกินเนื้อ
หมดแต่ว่า หมดแต่ว่ายำได้บ่ล่ะกูว่า
ก็บ่บ่นั่นน่ะหาคนป่วย
โอ้ย ดีใจครับผม ดีนะครับผม ตัวนี้ยังค่อยๆ ค่อยๆ
มันเอาใช่
เดี๋ยวคือว่ากินนี่ยัง
เรื่องใช่อันนั้น
เบิ่งเอาเลย เฮ็ดอิหยัง ต้มเป็ด ลาบหมู ลาบไก่
ปลาครับผม ครับ เพิ่นเอิ้นกระด้งบ่ หยังบ่
มาแม่
โอ้ เยอะหลังนี่
โอ้ย หามึง
โอ้ บ่เป็นหยังอยู่ล่ะ บ่เป็นหยังอยู่ล่ะ
บ่
ที่ลา
คือ
ตัด
บ่หยัง
กันบ่
บ่ ทำมันนี่
บ่ถนัดปานใดแต่ว่าได้กินอยู่
บ่ที่ลาบ่หยัง
อัน
ครับ
ยิ่งเป็นผู้บ่ทำยิ่งดี ใส่กินคือว่าแล้ว
กินโอ้ด้านกินกินอยู่
เอากิน
โดนๆเที่ยครับ
กินแล้วนี่มันมีเหล้ากินบ่กินเลย
แม่ครัวคือเป็นตาย้านแท้
เจ้าเจ้าว่าหันนี่เราอ้วน ยังอ้วน
ไปเฮ็ดให้มีเสน่ห์ไปแต่ว่าแน่ยายจอยเอ
ว่าสิกินว่าหัน จัดหาให้บ่ ว่าจะกินอยู่
อ
โก้ลูกไอ้เงี้ยแดงเขาเนี่ย
ใช้
อ๋อยืนเอาไอ้เงี้ยแดงเขาครับ
แต่ว่าขัว
เอาออกมาพี่ออกมาพี่
ครับ
เอาแม่มาลูก
รสชาติ
เอา
แต่เข้ามา
กับลาบ
นั่นครับพี่น้องอีสานบ้านข่อยเองครับผม พากันทุกคน
นินฟ้า
กับดินฟ้า
สวยเจ๊จ้อย
นะ ปลาลั่น
นินฟ้ากับลาบงัว
ฟ้าลั่น เทกาบอกข้างใต้
เฮ้ยไอ้ว่างลงนี้เลยเด้อจับเลยเด้อ ไอ้ไงเฮา
ครับ
กินลาบงัวมันก็ต้องมีความโอโลอีหลีแน่งสิล่ะมันจังแซ่บ
ดินฟ้าเพกากับไก่เอิ้นเพกา
สันมันก็พ่อยรวมแซ่บ
เอาจัดให้เจ๊จอย
เอาไป
นั่งฟ้าของข่อย
เดี๋ยวหม้อเดือนนั่งฝ่า
ไป เนาะแบบไหนก็เอารถเจ๊จ้อย
นะ
บ่หยังพ่อ
บ่ กูกะล่ำลาบดิบ
ไม่ใช่อันนั้นครับ
เฮ้ยหีบออกมาเนี่ยกูอย่างจะไปเทียบคนคักหลาย
โอ้ยเรียกสวนเหล้าเรียกสวนเหล้า
ถ้าเมา
เล็กตนเราเห็นหยังเจ้าเล็กตนเจ้าของเลย
จะมาเราไป
ว่ากินเขากับเจ้าครับ เจ๊จอยจัดให้
เอาเลยเดี๋ยวซุ่มจีคือหนังเบิ่งเนี่ย
โอ้ย
จับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆ
แม่นแล้วแม่นแล้ว สุดยอดเลย ธรรมดาบ่เคยกินของเก่าเสีย
กินก็ครับลาบงัวแซ่บกินกับพี่กับน้องตัว
กิน
แม่นน้องกินไปเรื่อยๆกินแบบว่าต้องกินข้าวสวยเลยนะ
ส่วนมากกินแรงกินแรงแล้วก็แล้ว แม่นครับอยู่เรียนก็ได้
อืม
ว่าอะไรเจ๊จ้อย
เออ
มาไป
ว่าละ
ความ อย่างว่าเขา ของมีเขา
ไหน เจ๊จ้อยจุขอจุเนี่ยจะไปลักกล้วยเพิ่นหรอบ่จะคือว่าลักงัวลักควายสิเอาไปขาย
การหลักเรื่องคนมาก่อน
ฮะ
ก็เราเอามาขายบอกแบบ ล่มแน่บ้างแน่น่ะต้นไม้สิหักแล้ว ล่มเขาล่มแน่
ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลทุกสับทุกการที่กาตาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมกับพ่อกันกับตาแดงเหมือนเดิมคือเก่าไอ้ไงไอ้ตุ้มสี เจ๊จ้อยคนสวย คุณพ่อสออ่ะมุมเข้าไป อ่ะ แล้วจานนี้ก็สิกูไม่สมศรีประสันก็แล้วแต่เล่าละว่ามองนี่ก็เราบ่อยากเสียเงินอ่ะแล้วก็โกมิดของเฮา กับบ่าวมีนี่แหละครับกินข้าวยามมื้อเช้าๆครึมๆฝนก็ลิ้นพี่น้อง
เอา
แซ่บๆขอบคุณครับ
ตกขึ้น
อืม
ขึ้นไปเจอแบบนั้น
ตกปล่อย